ลงบีมมากับฟอร์ดใช่ไหม
ไม่ได้ไปครับบีมพูดเล่น
<laughs> เฉลยแล้วทุกคนแหละเฉลยแล้ว บีมไปกับฟอร์ดครับ เธอเอาขวดให้หน่อย ยูเนียนใกล้ๆคอนโดพี่แพรรี่ใช่
ก็วันนี้นะ
ยูเนียนก็อยู่ใกล้ๆคอนโดฟอร์ดเหมือนกัน ขึ้น BTS ไปห้าง3 ทุ่มก็เริ่มเก็บแล้ว นะ อุ้ย ไม่เป็นไรค่ะ เรามีอีกวันหนึ่ง ซีคอนไกลเกิน พี่ฟอร์ดล่ะ ฟอร์ดอยู่ห้อง ฟอร์ดรอพี่ไปทำงานให้อยู่เดี๋ยว
เดี๋ยวไปโอเค
ห้องใหญ่มาก
ห้องใหญ่ยัง
มาไหมล่ะ
ผู้ใด
ฟอร์ดว่าห้องใหญ่มาก
ห้องไหน ห้องห้องอ่ะ โอเค นี่ห้องยัง
ของเฮา
เอาฝนมันก็ขึ้นมาอีกนะ
เออ
อือ
<laughs> เนี่ยอามดฟอร์ดมันทักมาพอดีเลย นี่ อามดบอกว่าพี่ฟอร์ดล่ะ พี่ว่าเช่าดีกว่า แต่ว่าบีมอ่ะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู
หมดแล้ว
ถ้าเช่ามันก็ประมาณสี่ห้า ประมาณ400-500ไหม แต่อันนี้มัน600เองอะทุกคน ซื้อดีกว่า นี่ อ่ะ มองไม่เห็นอีก อ่ะ ทำไงถึงจะมองเห็นเนี่ย มันมีชุดนี้ ชุดนี้ เห็นไหมทุกคน ไม่เห็นก็ช่างมันเถอะ อ่ะ เท่านั้นแหละ ก็คือ640 บาท บันไดที่หอพี่เล็ก จิตมากเลย อามดเคยมาแล้วนี่
หัวฟอร์ดหรือเปล่า
เออ หอฟอร์ดบันไดมันหน่อย
หัวฟอร์ด
น้องฟอร์ดก็ใส่สีขาว น้องก็ต้องใส่สีคล้ายๆกัน ใช่ ฟอร์ดบอกอยู่ว่าให้บีมใส่สีขาว แต่ว่าบีมน่าจะใส่สีครีมอ่อนๆ ไม่ก็ใส่ ไม่รู้อ่ะ ดูก่อน หนูไปวันจันทร์ตอนเย็นนะ วันจันทร์ไหนอะมด
ทั้งหมด
จันทร์หน้าใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ หนูไปวันจันทร์ตอนเย็นนะ ก็คือ อ๋อ มาส่งฟอร์ดใช่ไหม อ๋อ วันนั้นพี่ไม่อยู่ พี่ไปเซฟวัน รู้ละ รู้ละ มาวันไหน มาส่งฟอร์ดใช่ไหม วันที่ฟอร์ดไปส่งกีตาร์ พี่ไปเซฟวันนะดิ ไม่ได้เจอกันเลย ใจได้ ฟอร์ดไปไหนคะ ฟอร์ดอยู่ห้องค่ะ ฟอร์ดอยู่ห้องนะ ก่อนจะลงคลิปนะคะ ก็คือถามทั้งสองฝ่ายแล้ว ถามทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะคะ ว่าลงได้ไหม ลงเลย ลงได้จะเป็นไร จัดไปสิคะ เดี๋ยวหาช็อตเด็ดๆมาลงอีก มีช็อตเด็ดเยอะ แต่ว่าถ่ายไม่ทันนะบางทีอ่ะ จะบอกว่า งานลูกชิ้นยืนกินใช่ไหม เขาให้คณะกรรมการชิมทุกร้านเลย มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่ฟอร์ดอะป้อนพี่แพรรี่ เก็บป้อนกันเลย แบบจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็อ่ะ ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทันค่ะร้อนมาก พ่อค้าก็กำลังจัดชั้นนะคะ จัดชั้นวางของ เพราะว่าวันนี้เราทำประมาณ50ขวด ทุกคนหมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลย เนี่ย จริงๆ หมดแล้วหมดเลยจริงๆ เพราะว่าทำมาตอนที่อยากทำตอนมีไฟ ตอนที่แบบว่าอยากทำตัวนี้ แล้วคือตอนนี้ก็อยากทำตัวใหม่แล้ว ก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าความทรงจำนะคะ ก็คือถ้าใครได้ไปก็คือจะนึกถึงบีมเลย จะนึกถึงว่า อันนี้ของน้องบีม เนี่ย จุดเด่นมันอยู่ตรงนี้ มันของน้องบีมนี่ ซื้ออีกได้ไหม ไม่ได้ มันหมด อย่างเงี้ย <laughs> ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ บางทีไม่มี อัปเดตคลิปใหม่ พี่ก็ดูวนดูคลิปเก่า
โทรหาซุมนั้นไปซุมนั้นไป
น่ารักจัง
บักห่านี่กำลังสิโทรหามันโทรมาก่อน
จริงๆ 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 ใครไม่มีนะ เสียใจนะบอกเลย จะได้ไม่ แบบเวลาเขาคุยถึงเรื่องสเปรย์บีมอะ คุยไม่รู้เรื่องนะ ว่าหอมจริงไม่หอมอะ ฉะนั้นแล้วต้องมีติดบ้านนะคะ ฉีดก่อนออกไปทำงานอย่างเงี้ย บางคนไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมอะ อันนี้ตอบโจทย์เลยเพราะว่า มันเป็นกลิ่นที่ หอมแบบซักผ้าใหม่ๆอ่ะทุกคนมันเป็นกลิ่นธรรมชาติที่ติดเสื้อผ้าเราอ่ะ มันเป็นกลิ่นธรรมชาติที่ติดเสื้อผ้าเรา ไนกี้กับบีมช่วยกันทำมาหากินเก่งมากลูก ต่อไปรวยแน่ลูก สาธุแม่แมว สาธุค่ะ ได้มาเอาขึ้นหิ้งเลย อ่ะ
สวัสดีครับทุกคน
อุ๊ย หลงปิดเอา
ดีครับ มาช่วยซื้อของกันหน่อยแล้ว
เนี่ย โย่
มาขายของเลยขายของเลย
น่ายุ่งมากเลย
อะไรนะ
มีคนเม้นว่าน่ายุ่งมากเลย กินเธอ ได้เจอแค่นี้ก็ดีใจแล้วแฟนคุณแพรรี่ ดูให้ชัดๆเขาจะไปซักผ้าแล้วทุกคน
เพิ่งตื่นเนี่ยตาบวมเนี่ย
นี่ เออ
<laughs> แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
โอมโอม เดี๋ยวไปหา เห็นไหม ทุก คนเห็นยัง น้องบีมอย่าแกล้งเพื่อน รู้เลยว่าเพิ่งตื่น <laughs> โทรได้ไหม
พี่ จะ ว่าถ้าให้ส่งจะให้แทรกมาเลย
ส่งฟรีพี่ เดี๋ยวสั่งใหม่ได
เอ๊ะ
้ ไลฟ์อยู่นะนี่
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ เปิดลำโพงด้วย
โอเคงั้นพี่เอาหนึ่งนะพี่ไม่รบกวนละ
โอเค เอากลิ่นอะไร มี soft pink กับ sweet pink
กินข้าว อะไรนะ
มีสองกลิ่นพี่ sweet pink แล้วก็ soft pink
อันไหนดีกว่า
อันไหนดีนะ
ครับ
ไม่รู้สิ
นี่
อันของเธอน่าสิหอมกว่าแต่ว่าอันนี้ก็อีกมันเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
เอ้ยก็ไม่รู้สิ เอาไงเอาไงอ่ะไลฟ์ก่อนก็ได้รบกวน
โอเคครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยคุยนะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้าค่ะ
มีอันนี้บ่
พี่กดโทรมาทุกคน FC ฮะ
มีสติกเกอร์บ่ สติกเกอร์ข้างยังก็ได้
ไม่มี
ไอ้เทปอะมีบ่
เทปอะไร เคยเห็นอะไร ทุกคนวันนี้ เอ้ย วันนี้พอนะ มาแล้วมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้พี่อูดโทรมา เห็นคลิปพี่แพรรี่วันนี้น้องฟอร์ดตาสว่าง แน่ๆ หายง่วงเลยหยอกๆนะ <laughs> นางเห็นแล้ว แต่มุมมันได้นะคะ พี่แพรรี่ถ่ายวันนี้มุมมันได้มาก
นี่ไง
เห็นบ่
เห็นอะไร
เออ ทุกคนช่วยซื้อหน่อยนะ ตอนนี้ครบ5 ขวดแล้ว
อีกสักห้าก็ได้
ก็อีกสัก5ก็ได้นะ ระหว่างรอฟอร์ดไปซักผ้า เพราะว่าฟอร์ดไปซักผ้าแล้วบีมก็จะไปทำงานช่วยฟอร์ดแล้วนะคะ นางสวยสุดๆ ปังนะ ปังไม่ไหวนะ วันนี้เลิศนะ วันนี้พี่แพรรี่สวยมากจริง มุมกล้องอะไรกล้องแบบได้เลยอะถ่ายกับพี่น่ะ แพ็คของกันต่อค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูมุมขายของนะ เธอเอาอันการน้ำร้อนออกลงน้ำเด้อ
เนี่ย
เขาจะแพนกล้องไปตรงนั้น แล้วเขาจะไปนั่งไลฟ์ตรงนั้น
อ๋อ
เพราะว่ามันจะได้เห็นพื้นหลังไง
ก็น้ำร้อนเอาไปใส่ดีวะ
เอาว่างไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่า
ล้างตู้เย็นก็ได้
เดี๋ยวจะไปพูดแล้วนะ
เออแล้วค่อยเก็บออก
เดี๋ยวค่อยเก็บ เล็บพี่สวยมาก ชอบอะดิ พี่ชอบอันนี้มากอะ ชอบสายรุ้ง ชอบสายรุ้งมาก กล้องสดนะ เพราะว่าถ้าใส่ฟิลเตอร์ก็คือมันก็จะไม่ได้อันนี้อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวจะไปใส่ฟิลเตอร์แล้ว เพราะว่าเราจะไปพื้นหลังตรงนั้น ไปกันเลย อยากจะบอกว่าไม่มีขาตั้งกล้อง แล้วทีนี้ใช้
จะเขียนถือว่าถือ เขียนมันก็
อะไรนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู อ่ะ 1 2 3 นี่ ใช้กระเป๋าเดินทางเป็นตั้งกล้องนะคะ ใช้กระเป๋าเดินทางตั้งกล้องเอา เลิศไหมล่ะ เธอเขาสิไปเหรอเด้
ไปกับไปแล้ว
มา โมเมนเขาสิไปนั่งหันไหม
รู้อยู่ก็เบิ้งของเลยบะ
แม่งกระเป๋าตกพี่น้อง กระเป๋าตกเด้อจ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เอานี่ไว้ข้างหลังเด้อ เดี๋ยวให้ตั้งกล้องดีๆก่อนนะ ให้ตั้งกล้องดีๆก่อน ได้ยัง ได้แล้ว
เดี๋ยวก็ตรงนี้เนี่ย
อะไร
ตัวอ่อน
นี่ค่ะ มุมทำงาน เอ้ย อะไรอยู่ด้านหลัง มุมนี้ก็คือ เดี๋ยวเราต้องเอา พื้นหลังอันนี้ออกก่อน ต้องเอาพื้นหลังออกก่อน นี่อ่ะ
เนี่ยปลาถือ เอายังไงวะมันก็ตกว่ะอ๋อ
ได้ไหม
หูแล้วมันก็ตก
อะไร
นิดหน่อย แก้วน้ำ
อ๋อ อันนี้คือใส่ฟิลเตอร์ มันก็จะประมาณนี้ มันก็จะสวยขึ้นนะคะ มันก็จะสวยขึ้น นิดนึง อ้าว ไฟดับ อ่ะ ได้ไหม ได้ไหม ได้ ได้อยู่นะ ได้อยู่ เดี๋ยว อันนี้ก็คือเป็น ฝั่งของ Soft Pink อันนี้ก็คือฝั่งของ Sweet Pink นะคะ ทุกคนว่ามันเหลือน้อยมาก ทุกคน100ขวดมันเหลือแค่นี้100ขวดเหลือแค่นี้นะคะ ทุกคน ชอบติ๊กเกอร์ให้แน่วะ แล้วก็ขวดวางไว้นี่ กับกรรไกรด้วย นั่นกรรไกร พูดคุยกันได้นะคะทุกคน เฮ้ย
อันนี้ของเขาเนี่ยเอา ไว้สีไปลืม
วิธีการล็อกนะคะ วิธีการ ใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะคะ แค่ เดี๋ยวปกติมันล็อกใช่ไหมมันจะอยู่ข้างบนตรงนี้นี่ มันจะอยู่บนแบบนี้นะคะ มันจะอยู่บนแบบนี้ ให้เราหมุนไปเข้าล็อกมันนะคะ มันจะมีล็อกมันอยู่ หมุนเข้าล็อกมัน แล้วมันก็จะเลื่อนลงแบบนี้ แล้วมันก็สามารถฉีดได้นะคะ
เนี่ยมันแบบ
ขวดเท่าไหร่คะน้องบีม ขวดละ199 บาท ส่งฟรีนะคะ เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ แคปแชทแล้วก็ทักแอปฟ้าไปได้เลย200 ml นะคะ199 บาทเท่านั้น limited จริงๆนะคะทุกคน เพราะว่า มีแค่100ขวด ตอนนี้ก็เหลือเท่านี้แล้ว ตอนนี้เหลือเท่านี้แล้วนะคะ ก็คือสั่งซื้อไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกหรือว่าแบบเป็นความทรงจำแบบว่าเป็นกลิ่นเนี้ย ก็คือ กลิ่นฟอร์ดกลิ่นน้องบีม จะได้รู้ว่าแบบ กลิ่นนี้มันเป็นกลิ่น เราจะจำได้นะคะ
นี่ มันต้องซักแยกมันบ่มันเป็นสีขาว
มันจะเป็นกลิ่นห่วงเวลา ที่ นั่นที่บอกอย่างก็เลยบอกว่าได้เลย ลืมจ่อย
ไปกับป้า อันนี้เดียวถิ่มมันบ่เนี่ย ถิ่มมันเนาะ
แมน
ไม่ขายได้บ่
เอาไปใส่น้ำมัน ไหวพอไปใส่น้ำมัน
เออแล้วเราต้องไปล้าง
เฮ้ย มีแค่100ขวดนะคะตอนนี้เหลือเท่านี้แล้ว พูดคุยกันได้นะคะ ทุกคน อ่ะเดี๋ยวตั้งโชว์ อ่ะ สามารถแคปไลน์นี้นะคะที่มันมีส่งฟรีเฉพาะไลน์นี้แล้วก็ทักแอปฟ้าไปได้เลย
ไหนส่งฟรี
บีมก็จะส่งฟรีไปให้นะคะ
นี่ไหนตรงไหนส่งฟรี
นี่ดิ
เอาเหรอ
แล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ สอบถามพูดคุยกันได้ทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือมี100ขวดในโลกนะคะ ในโลกนี้มีแค่100ขวด กลิ่นนี้นะคะ
ของแบรนด์นี่พอ
ใช่ของแบรนด์ที่บีมคิดเอง แล้วมันเป็นแบรนด์แรกที่บีมทำนะคะทุกคน แบรนด์แรกที่บีมทำเลยนะคะอันนี้เป็นแบรนด์แรก ถ้าเกิดว่าในอนาคต จัดบีมได้ประสบความสำเร็จก็คือจัดตั้งบริษัทหรือว่ามีแบรนด์นู่นนี่นั่น แบรนด์นี้แหละ จะได้ไปออกสื่อว่า แบรนด์นี้เป็นแบรนด์แรกนะคะ <laughs> แบรนด์นี้เป็นแบรนด์แรกใครทันบ้างก็จะมีโปรแบบว่าเป็น gift voucher เป็น gift ของขวัญ พูดไปอย่างนั้นแหละ แต่ว่าไม่แน่นะคะคนเราอาจจะประสบความสำเร็จเร็วหรือช้าก็ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จนะคะ
เหรออะไรอยู่ไหน อยู่ไหน เอาเลยเดี๋ยวกูลงไป ดูลงไลฟ์สดอยู่ มีใครดูบ้าง
ถูกไหม นี่ก็คือแบรนด์แรกก็จะว่าเอ้ยใครทันแบรนด์แรกบ้างอย่างนี้เนาะ
เอาอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เออ
ได้นะ
เดี๋ยวกูลงไป
พี่บีมมีมงด้วย เธอเอามงให้นะ
เนี่ย
มงกุฎ
เนี่ย
ไม่เอาแต่มง
โอ้หนักแท้
เออจริงรักจริง ทุกคน
พูดอะไรบอก
อยากให้เล่าไหม
เอาหมดเหรอ
อ่ะหมด ทุกคนอยากให้เล่าไหมถ้าอยากให้เล่าเม้นมาอ่ะ
เอาหนักมาเลย
อยากให้เล่าอ่ะเม้นมาเลย ใครอยากรู้ที่มาของมงนี้บ้าง ทุกคนบีมไม่ใช่นางงามไม่มีมงนะ ฉันเป็นนางงามมีมงค่ะ ที่เห็นแบบถ่ายรูปกับพี่แพรรี่หรือว่าไปเดินเดินแบบผ้าไหมใช่ไหม ฉันเป็นนางงามมีมงนะคะอยากจะเล่า อุ้ย มันต้องแบบ เฮ้ย น่ารัก
หมดจวงถือจุด
มงบีมนะคะทุกคน แล้วคือบีมชอบสีเขียวใช่ไหม มงนี้มันมีสีเขียวตรงนี้ด้วย ก็คือเพิ่งรู้นะคะ ก็ดีใจมากเลย มันเข้ากับตัวเองมากเลยอะ เพราะว่าเป็นคนชอบสีเขียว จริง นี่ เล่าค่ะ เล่าค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่า ถ้าเล่าต้องซื้อนะคะ ถ้าเล่าต้องช่วยขายของนะคะทุกคน ต้องช่วยขายของ มงนี้ก็คือ บีมได้ไปประกวดธิดาศาลหลักเมือง อำเภอแคนดง วันนั้นก็คือเป็นวันที่วุ่นวายมากๆ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมได้ไปประกวดนู่นนี่นั่น ก็คือ มีคนแถวบ้านนะคะ ก็คืออยากให้ไปประกวด อยากให้ประกวดมาก เพราะว่า กลัวไม่มีคนนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าบีมอะยุ่งงานกีฬาอยู่ที่ราชภัฏ แล้วก็ สมมติวันนี้บีมประกวดใช่ไหม พรุ่งนี้เช้าอะบีมต้องเป็นพิธีกรตอน6โมง เอ้ย ตอน7โมง บีมต้องเป็นพิธีกร เช้าตอน7โมง งานบาสอะ กีฬาบาสแห่งชาติอะ นั่นแหละ แล้วทีนี้ ก็ตัดสินใจ ไปประกวดก็ได้วะ แล้วนู่นนี่นั่น ไม่ได้ซ้อมเลยนะคะ ไม่ได้ซ้อมเลย ก็คือ 18 คน คนเข้าประกวด 18 คน โอ้ my god คนเข้าประกวด 18 คนนะคะ โอ้ my god จริงๆ แล้วคนประกวดเยอะมาก เยอะอะไรขนาดนั้นอะ คนประกวดเยอะจริงๆ 18 คนอะ แล้วทีนี้เขาก็คัดเลือกนะคะ ก็ขึ้นไป ก็มีเดินโชว์1รอบ แล้วก็ แสดงความสามารถพิเศษเป็นรอบที่2 แล้วเขาก็ตัดคนออกเหลือ 10 คนอะ 10 คนก่อน จากเหลือ 10 คนก็มาเหลือ 5 คนอะ 10 คนก่อน 10 คนปุ๊บ เป็นรอบเดินแล้วก็รอบแสดงความสามารถใช่ไหม ก็คือยังมีเราค่ะ ยังมีเราค่ะ ไปต่อที่รอบ5 รอบ5จะเป็นรอบตอบคำถาม ไม่สิ รอบ10 รอบ10ใช่ไหม บีมเข้ารอบ10แล้วใช่ไหม ก็จะมีตอบคำถาม1รอบ ตอบคำถาม1รอบ ตอบได้ด้วยดีค่ะ ผ่านไปรอบ5อะ รอบ5ยังมีชื่ออะ รอบตอบคำถามอีก รอบ5ก็จะเป็นรอบตอบคำถามนะคะ ไม่มีแสดงความสามารถแล้ว เพราะว่าแสดงไปรอบนั้นแล้ว ก็คือรอบ5จะเป็นรอบตอบคำถาม ไหวพริบดีไหม มี mindset ที่ดีไหม นู่นนี่นั่น ผ่านไปด้วยดี เอ้ย เขาถามว่า เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่า เขาถามว่า ถ้าคุณถูกรางวัล ที่1คุณจะทำอย่างไรเป็นอันดับแรกและได้อย่างเดียวอย่างเงี้ย บีมก็ตอบไปว่าประมาณว่า ให้บุพการีที่เลี้ยงดูเรามาจนถึงทุกวันนี้ทำให้เราเป็นคนดีเป็นคนขยันนู่นนี่นั่น ก็สารพัดประโยชน์ไป แล้วก็บอกว่าสมัยนั้นนะตอนอนุบาล2ก็ได้เป็นธิดาน้อยที่โปรยดอกไม้อะอยู่ศาลหลักเมือง แล้วก็บอกว่า ถ้าได้ตำแหน่งในวันนี้ ก็คือ จะสืบสานนู่นนี่นั่น แล้วก็ไปจบอะไรเนี่ยสักอย่าง ไปจบว่าเพราะวัฒนธรรมเป็นสิ่งช่วยสร้างชาติ พัฒนาราษฎร์เรื่องธรรมล้ำค่าผล วัฒนธรรมก็คือคนอื่นตอบคำถามไม่ได้นะคะ เขาถามว่านายก เทศบาล ตำบลแคนดงอะคือใครเขาก็ถาม บีมก็รู้แหละคำถามนี้ แล้วก็ ถามว่าวันก่อตั้งนู่นนี่นั่น คนอื่นไม่รู้นะคะ อาจจะมีคนรู้แต่ว่า คนที่ได้คำถามนี้ก็คือไม่รู้ บีมอะตอบได้ ก็คือ ได้มงมาค่ะ ก็คือ18คนอะทุกคน18คน เป็นความภาคภูมิใจมาก แล้วคือมีพ่อแม่ที่อยู่หน้าเวที ดูเราอะ มองเราขึ้นมา แล้วเราก็มองลงไปก็แบบว่า ดูพ่อแม่ภูมิใจมาก ดูพ่อแม่ภูมิใจในตัวเรามาก แล้วทีนี้ พ่อก็ไปโพสต์อ่ะ พ่อไปโพสต์ว่า อีตูหลูของพ่อ อีตูหลูของพ่อแบบว่าทุกเวทีอ่ะจะทำให้พี่น้อง ก็คือทำให้ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า ทุกๆคนอะทุกคนที่เป็นแรงเชียร์ให้บีมอะ แบบ ประทับใจภูมิใจมากอย่างเงี้ยพ่อไปโพสต์แบบนั้นแล้วพ่อแบบว่าน้ำตาคลอเห็นลูกอยู่บนเวที ภูมิใจในตัวลูกมากอย่างเงี้ยแล้วบีมร้องไห้เลยวันนั้นก็คืออ่านไปใช่ไหม คือเดี๋ยวเพิ่ง ไปเปลี่ยนชุดปุ๊บแล้วก็ไปบ้านไปเอาของนิดๆหน่อยๆแล้วก็บอกพ่อกับแม่ว่าเมืองก่อนนะเพราะว่าตอนนั้นก็ตี 2ตี 3แล้ว บีมจะต้องตื่นเช้า เพื่อที่จะไปเป็นพิธีกรวันรุ่งขึ้นใช่ไหมบีมก็ขี่รถกลับมา กับเพื่อนแล้วก็ไนกี้ แล้วก็มาอาบน้ำอาบอะไรอาบน้ำเสร็จเป่าผมอะไรเสร็จ แล้วก็มาเลื่อนดูโพสต์พ่อโพสต์ น้ำตาไหลเลย เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากๆก็คือหอบอันเนี้ย หอบรางวัลแล้วก็หอบมงกุฎมาทุกคนหอบมาจากแคนดง แล้วก็ เช้าวันรุ่งขึ้นก็ไปทำหน้าที่นะคะเป็นพิธีกร แล้วก็โดนอาจารย์แซวหนักมาก แบบอาจารย์ก็บอกว่าเก่งนะแบบตื่นมาได้ไงแบบ แบ่งเวลาเป็นน้ออย่างงี้ ดีใจค่ะ ดีใจมาก เล่ายังไงก็แบบดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากจริงๆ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 ขอเก็บไว้ก่อนละกัน เก่งค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ภูมิใจนะคะพ่อแม่ภูมิใจก็ดีใจแล้วนะคะ ไม่เคยทำให้เสียใจเลย เมื่อย พูดมาก ที่สุดอะอุ๊ยพี่นกอยู่ฟังด้วยใช่ไหม มีใครอยู่ฟังบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปส่องก่อนแป๊บ ร่วมภูมิใจด้วยคนนะคะอุ้ยขอบคุณนะคะแม่แอ้ ฟังเรื่องดีๆโอ้ยมีคนฟังอยู่ด้วยดิ เลิศอยู่นะก็คือเรื่องนี้ก็คือ ตั้งแต่เรารู้จักกันมาเนี่ย ยังไม่เคยเล่าเรื่องนี้เลยนะใช่ไหม เก่งมากๆบีมอู้ขอบคุณนะคะแม่ แม่ตุ๋ยหรือเปล่าน่าจะแม่ตุ๋ย เนี่ยบีมไม่เคยเล่าเรื่องนี้เลยถ้าอามดไม่ถามอ่ะบีมก็ไม่ได้เล่าอ่ะ จริง ถ้าอามดไม่ถามบีมก็ไม่ได้เล่า แล้วคิดดูว่าไม่ได้ซ้อมอ่ะแล้วก็ไปประกวดเลยอ่ะทุกคน ทุกคนรู้จักอันนั้นไหม อะไรวะแพรวพราวแสงทองอ่ะ ก็คือช่างแต่งหน้าของแพรวพราวแสงทองอ่ะแต่งให้ สวยอยู่นะ แล้วก็ซ้อมเดินนิดหน่อยก็คือบีมีฐานประกวดอยู่แล้วก็คือ เป็นนางไอ ก็คือประกวดผาแดงนางไอทุกคนรู้จักไหมผาแดงนางไอใน วัฒนธรรมอีสานก็คือจะเป็นงานบุญบั้งไฟอะทุกคนมันก็จะมีประกวดผาแดงนางไอ แล้วก็เคยประกวดนางนพมาศนางนพมาศก็ได้ที่2นะคะตอนนั้นอยู่มหาสารคาม ไปประกวดที่มหาสารคามนะ ตอนนั้นเงินรางวัลก็ 4,000 อะ ที่2อันนี้เงินรางวัล 7,000 บาท 7,000 หรือ 8,000 นี่แหละ ก็คือไปประกวดหลายเวทีมาก มีประกวดผาแดงนางไอแหละแล้วก็เกือบได้ประกวดดาวเดือนนะคะเพราะว่า ช่วงนั้นบิมเป็นสิวนะคะก็เลยไม่ได้เป็นดาว ได้เป็นตัวประกอบแทน แต่คนที่เป็นดาวก็ออกเรียนไปแล้วจนแบบช่างแต่งหน้าบอกว่า เลือกผิดคนกูน่าจะเลือกบีมตั้งแต่แรกแกว่าอย่างเงี้ย แล้วแต่ค่ะอย่างนี้เลย แล้วแต่นะคะ หลายเวอยู่นะคนเก่ง ก็คือจะบอกว่าเป็นนางงามมีมงนะคะ ไม่ได้โม้นะ บอกได้อยู่เด้ พี่บีมมีมาม่าสีเขียวไหม
ยังก็
พี่บีมมีมาม่าสีเขียวไหม <laughs> อาโมถาม
<laughs>
เดี๋ยว
มีแต่ขนมสีเขียว
มีแต่มาม่าอันนี้ เชื่อค่ะ ก็แล้วแต่เงือฮะ
เดี๋ยวมันเบิ่งเท่าไหร่สด มันเบิ่งเท่าไหร่สด
เออลูกๆให้กำลังใจด้วยคนสวยก็อย่างนี้แหละทุกคนดู ลูกๆให้กำลังใจ อารินนะคะ
ไอ้ชื่อทุ่งมาอย่างไร
เอ้าเหรอ
เออ
โทรกลับอะ พี่เบียมกินเผ็ดแน่ๆเลยมีสอง มีเผ็ดคูณสองด้วย
ฮัลโหลครับอาจารย์ ครับผม พรุ่งนี้มีของอาจารย์กิจครับ
มาม่าก็ขายติหนูบ่แม่นค่ะ
น่าจะเริ่มช่วง 10 โมง
มาม่าเอาไว้กิน
แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมดู
มาม่าเอาไว้กินค่ะ